พลังงานนั้นคือปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนี้ไม่ว่าจะทุกอุตสาหกรรม เราก็มีความจำเป็นในการที่จะใช้พลังงาน จึงไม่แปลกใจว่าจำนวนพลังงานที่มีความต้องการของประเทศนั้นมีการเติบโตขึ้นมาก จนเกือบจะเรียกได้ว่าพลังงานนั้นเปรียบเสมือนปัจจัยที่ห้าในการใช้ชีวิตของยุคปัจจุบัน แต่แน่นอนว่าพลังงานที่เติบโตขึ้นนั้น เราก็ต้องร่วมกันในการที่จะหาทางในการที่จะรณรงค์และประหยัดพลังงาน ซึ่งในความเป็นจริงวันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าพลังงานที่เราใช้อยู่นั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป แล้วก็ประเทศไทยเราเองก็ยังคงต้องนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศในสัดส่วนที่สูงขึ้น และมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นทุกๆปี การที่เรานำเข้านั้นก็ถือว่า นำเข้าพลังงานสุทธิต่อการใช้รวม สูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะน้ำมันดิบ ซึ่งถือว่าเป็นต้นทุนการผลิตทั้งการขนส่งแล้วก็ผลิตสินค้า ซึ่งส่วนนี้ก็ยังมีความผันผวนทางด้านของผลกระทบต่อค่าครองชีพด้วย และประกอบกับช่วงเมษายนนี้ผลิตก๊าซธรรมชาติแหล่งยาดานาใน ในทะเลอันดามันของเมียนมานั้น ก็มีความจำเป็นที่จะต้องซ่อมแซมแท่นผลิตและท่อในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบสี่ เมษายนนั้น ก็จะทำให้พลังงานสำรองที่เรามีอยู่นั้นต่ำลงไปมาก ดิฉันก็เรียนว่าในส่วนนี้ก็ด้วยความที่เราเองก็ถือว่าวาระเรื่องของการรณรงค์ประหยัดพลังงานนั้นเป็นวาระของประเทศ และเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศที่จะร่วมกันในการที่จะลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็น ร่วมกันในการประหยัดพลังงานและส่งเสริมพลังงานทดแทน นั่นคือสิ่งที่เราเองเราก็อยากจะเห็นการพัฒนาในส่วนนี้ ดังนั้นการที่เรามารณรงค์ประหยัดพลังงาน ก็อย่างแรกเพื่อต่อวัตถุประสงค์ในช่วงของการที่เรามีการใช้พลังงานสูงสุด โดยเฉพาะวันที่ ห้า เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนั้น ฉันเองก็ไม่อยากเห็นการประหยัดเฉพาะช่วงนี้ ก็อยากเห็นพวกเราและทุกหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมกันด้วยความเข้มแข็ง รวมพลังที่จะรณรงค์การประหยัดพลังงานให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เรามีไฟฟ้าเพิ่มถึง หนึ่งพัน เมกะวัตต์นะครับ ซึ่งตรงนี้ช่วยได้เยอะ เราคิดว่าการไฟฟ้าเองก็มั่นใจว่าจะไม่ทำให้เกิดไฟดับ ทางโททอลก็ได้เริ่มปฏิบัติการก็มีการรายงานเข้ามาเป็นระยะ ซึ่งขณะนี้การเตรียมการที่จะปิด ชัตดาวน์ลงเนี่ยได้เตรียมการพร้อมถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มีการเคลื่อนย้าย วัตถุหลายหลายอย่างออกไป มีความเตรียมพร้อมอยู่ถึงระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตามเป้าหมายแอดที่ส่งมาวันที่ สิบสี่ บ่ายสอง ขณะเดียวกันวันที่ สิบสี่ ก็เป็นช่วงเรานั้นโลการใช้ไฟฟ้าต่ำ งั้นเราก็จะปรับ เครื่องยนต์ได้ง่าย ยังขอร้องให้ทางอุตสาหกรรมนะครับให้ช่วยกันอีกสองวันก็คือวันที่ห้า และวันที่เก้า และวันที่สิบ สามวัน รวมทั้งหมดสามวัน ก็คงจะ ถ้าไปเริ่มผลิตวันที่เก้าสิบเลย เท่าเดิมเลยเนี่ยก็จะเกิดปัญหาก็อยากให้ช่วยกันต่ออีกสองวัน วันที่เก้าเนี่ยการสำรองไฟฟ้าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์วันที่ห้าวันที่ห้าเองอยู่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด เมกะวัตต์นะครับ